สวัสดีค่ะหมิวนะคะ หรือนางสาวนภัสกรวรินทร์โกศค่ะ จากบริษัทบุรินทร์อาหารและเครื่องดื่มจำกัดค่ะ ตอนนี้มีแบรนด์ลูกชื่อว่าร้านนมมิลมาร์คค่ะ เป็นกิจการเกี่ยวกับเครื่องดื่มค่ะ เป็นแนวรักสุขภาพค่ะเอ่อเครื่องดื่มของเราก็จะครอบคลุมหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวชากาแฟสด นมสด แล้วก็พวกอิตาเลียนโซดาค่ะ ของเราจะใช้นมสดแท้ในการชงนะคะ ก็จะได้ความมันความนัวจากตัวของนมสด แล้วก็ไม่ใช้ครีมเทียมค่ะ เป็นแบบรักสุขภาพ ตอนนี้ก็จะมีการแตกลายผลิตภัณฑ์เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ แต่ก็จะเปิดที่หาดใหญ่แทนที่นครศรีธรรมราชค่ะ ตอนนี้หมิวดำเนินกิจการเกี่ยวกับเครื่องดื่มมาประมาณเกือบเกือบสิบปีแล้วค่ะ ปีนี้เข้าปีที่สิบ มีพนักงานทั้งหมด เก้า คนค่ะ แล้วก็ ตอนนี้มีแฟรนไชส์ทั้งหมด สิบแปด สาขาค่ะ แล้วก็มีสาขาตัวเองอีก ห้า สาขาค่ะ เราเริ่มธุรกิจนี้มาได้ยังไง คือส่วนตัวเป็นคนที่ชอบดื่มเครื่องดื่มประเภทนี้อยู่แล้วค่ะ คือตั้งแต่สมัยเด็กๆเลย ตั้งแต่ม.ปลายเลยค่ะ ตอนนั้นเรียนอยู่ที่หาดใหญ่ค่ะ แล้วก็หาดใหญ่มันก็จะมีร้านเกี่ยวกับพวกประเภทนมสดเนี้ยเยอะค่ะ แล้วก็เราว่าเออที่นครมันยังไม่มี เราก็เลยว่าจะมาทำที่นคร ช่วงนั้นเป็นช่วงที่หมิวปิดเทอมพอดีค่ะ เข้าแบบปิดเทอมอาเซียนที่เขาจะหยุดยาวนะคะ ก็เลยว่างไม่มีไม่มีอะไรทำก็เลยแบบปรึกษาคุณแม่ว่าเออเรามาทำร้านเครื่องดื่มกันดีกว่า โดยที่เราใช้นมสดเนี้ยค่ะ ก็ตัดสินใจกับคุณแม่ว่าเอองั้นเรามาทำกัน ก็เลยขับรถหา นมสด ไม่ว่าจะเป็นวลัยลักษณ์ วลัยลักษณ์ก็โทรติดต่อไปแล้วค่ะ เขาไม่ขาย ก็เลยไปติดต่อจากฟาร์มโคนมพัทลุง เขาก็เลยว่าเออเดี๋ยวเขาเขาขายให้เราค่ะ เขาก็เลยส่งนมสดมาให้เรา เราก็ได้เริ่มขายตั้งแต่ตอนนั้นค่ะ สูตรต่างๆนี้หมิวก็คิดเองค่ะ ใช้ช่วงเวลาปิดเทอมทั้งหมดในการคิดค่ะนั้นปีสองพอดีค่ะ ยังไงก็ฝากร้านร้านนมด้วยนะคะ ชงด้วยนมสดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผสมครีมเทียม ดื่มดีดื่มได้ทุกวันค่ะ หมิวทราบข่าวการจัดอบรมของโครงการนี้จากพี่บัญชีที่ทำบัญชีให้ทางบริษัทค่ะ พี่เขาส่งลิงก์มาให้แล้วเห็นว่าหัวข้อน่าสนใจมาก หมิวก็เลยเข้าร่วมโครงการของศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สิบ โครงการ เอ็น อี ซี ดี พร้อมค่ะ แล้วพอได้เข้าไปเข้าร่วมทำกิจกรรมนะคะ รู้สึกว่าแบบ ดีใจมากๆที่ได้เข้าร่วมเพราะว่าได้อะไรกลับมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของความรู้ที่เข้มข้นจัดเต็ม แล้วก็วิทยากรดีๆ ที่แบบถ่ายทอดประสบการณ์ แล้วก็ความรู้ได้แบบดีเยี่ยมเลยค่ะ หมิวว่าโครงการนี้ดีมากๆ สามารถนำเอาไปต่อยอดพัฒนาได้ทั้งตัวของตัวหมิวเอง แล้วก็ตัวของธุรกิจเลยค่ะ หมิวขอขอบคุณโครงการดีๆ แบบนี้ที่ทางศูนย์ส่งเสริมจัดอบรมมาให้นะคะ ถ้ามีโครงการดีๆแบบนี้อีก หมิวจะช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับคนใกล้ตัว แล้วก็บรรดาเพื่อนๆว่าเออเข้ามาให้เข้าร่วมอบรมค่ะ เพราะว่ามันเป็นโครงการที่ดีมากจริงๆ ขอบคุณมากๆนะคะ หากมีการจัดโครงการอบรมใหม่ๆ เดี๋ยวทางหมิวจะเป็น กระบอกเสียงช่วยประชาสัมพันธ์ให้คนรู้จักแล้วก็เพื่อนๆมาอบรมโครงการดีๆแบบนี้แน่นอนค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สิบ ที่จัดโครงการอบรมแบบดีๆแบบนี้มาให้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ